น้องครับข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่โอ้โห นะเสียเวลาอ่านโจทย์มากกว่าเสียเวลาทำอ่ะพี่ว่านะ อ่ะลองดูทรงกลมนะครับคือเซตของจุดทั้งหมดในระบบพิกัดฉาก3มิติ ที่ห่างจากจุด จุดหนึ่งที่ตรึงอยู่กับที่เป็นระยะทางคงตัว น้องต้องจินตนาการนะครับว่าเฮ้ยเวลาสอบเนี่ยเราก็ต้องพยายามถูกป่ะตั้งใจอ่านโจทย์ให้ละเอียดให้รอบคอบ แต่พออ่านไปอ่านมามันก็ไม่มีอะไรป่ะวะนี่คือนิยามทรงกลมที่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วมันไม่เหมือนวงกลมนะลูกถ้าวงกลมเนี่ยคือ circle 2มิติถ้าทรงกลมคือ sphere เหมือนลูกโลกอ่ะมันจะเป็น3มิติ จุดตรึงอยู่กับที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางและส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลางและจุดบนทรงกลมเป็นจุดปลายเรียกว่ารัศมีก็ใช่นะครับบอกว่าทรงกลมนี้รัศมี9หน่วยนะครับผม นะ ถ้าหนูสังเกตดีๆนะครับขนาดของเวกเตอร์ นะครับไม่ว่าจะ OP 1 OP 2 OP 3มันจะเป็น9หมดเลยนะครับเพราะมันเป็นเวกเตอร์มันคือรัศมีของทรงกลมนี้หมดเลยเนี่ยลองเช็คเขียนดูเล่นๆนะทวนสูตรขนาดเวกเตอร์ square root หน้า i กำลัง2บวกหน้า j กำลัง2บวกหน้า k กำลัง2เท่าไหร่เนี่ย72บวก9เป็น81เห็นนะ OP 2ก็เป็น root 36บวก9บวก36ก็ได้9อีก OP 3นะคือ square root 49บวก16บวก16 32 70 81ได้9อีกเห็นไหมครับ นะคือทุกอันเป็นรัศมีหมดนะครับคืออ่านดูแล้วตื่นเต้นเฮ้ยมันจะมายังไงวะข้อนี้เวกเตอร์3มิติ นะ ออกยากหรือเปล่าเราไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยเรื่องนี้ถ้า k1 k2 เป็นจำนวนจริงที่ทำให้ k1 เท่าของเวกเตอร์ OP บวก k2 k1 เท่าของเวกเตอร์ OP1 นะบวก k2 เท่าของเวกเตอร์ OP2 เท่ากับเวกเตอร์ 0i ลบ 1j บวก 3k ให้หาผลคูณ k1 กับ k2 พอถึงตรงนี้อึ้งไป2วิจริงเหรอ ออกงี้จริงเหรอ ทำไมครับ มันก็คือเรื่องการเท่ากันของเวกเตอร์ ใช่ไหม หนูก็แทน OP1 กับ OP2 เข้ามาเลย นะครับจับเท่ากับ0ลบ1 3 นะครับข้อนี้ตัวแปรมีแค่2ตัว k1 กับ k2 แต่หนูมี3สมการด้วยซ้ำ บางคนบอกพี่ตลกละมีอยู่สมการเดียว นะพี่บอกมี3สมการได้ไงอ่ะไอ้นี่แสดงว่าไม่เคยฝึกโจทย์เรื่องเวกเตอร์ อย่างแรกครับกระจาย k เข้าไปครับหน้า i ต้องเท่ากัน 6k1 ลบ 6k2 ต้องเท่ากับ0นะเอา6หารตลอดได้ k1 เท่ากับ k2 บางคนบอกอ๋อ get ละ3สมการ จับหน้า i เท่ากันต่อมาจับหน้า j เท่ากันลบ 6k1 บวก 3k2 เท่ากับลบ1เห็นไหมครับ แทน k2 ด้วย k1 แล้วกัน ก็เป็นลบ 3k1 เท่ากับลบ1 k1 ก็เป็น1ส่วน3จบไม่ต้องถึงมือสมการที่3ครับถ้า k1 1ส่วน3 k2 ก็1ส่วน3เหมือนกัน เพราะ k1 กับ k2 ต้องเท่ากัน นะ k1 คูณ k2 ก็เลยตอบ1ส่วน9หลั่นล้าหลั่นล้าเลย ทันไหมครับนะบอกแล้วว่าทำโจทย์ข้อนี้ใช้เวลาน้อยกว่าอ่านโจทย์ด้วยซ้ำอ่ะผ่านไป